ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ เรื่องงานครับได้คำว่าสีทำธุรกิจการค้าการขายจะดีขึ้นนะครับ งานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คนติดต่อสื่อสารอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร การเงินได้คำว่าเดชนะครับรายจ่ายอาจจะมีมานะครับแล้วก็มีรายรับเข้ามาเขาเรียกว่ารับซ้ายจ่ายขวานั่นเองครับส่วนเรื่องของความรักครับได้คำว่าสุภะมีโอกาสนะครับคนโสดได้เจอเจอคนแดนไกลนะฮะเจอกันในโลกของออนไลน์อ่าแอปหาคู่ต่างๆนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้ว happy ดีมีความสุขหรือว่าคนที่คบกันมานานๆครับความรักจะหวานชื่นมากขึ้นครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับให้ระมัดระวังครับเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับโชคลาภนะครับไม่ค่อยโดดเด่นครับแต่ลองดูครับเลขนำโชคได้แก่เลขสามห้าสองแปดนะครับสามห้าสองแปดนะครับแล้วก็ลองดูเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดตัวเองนะครับไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับการงานครับมีอุปสรรคมีปัญหาติดขัดเครียดไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับในช่วงเวลานี้คนวันพุธกลางวันต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับเพราะว่างานเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหานะครับแล้วก็การค้าการขายเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างครับได้คำว่าลาภะครับคนวันพุธกลางวันมีโอกาสมีโชคครับเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่งหนึ่งครับการเงินดีขึ้นเป็นดวงได้รับทรัพย์รับโชคนะครับเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่งห้าเก้าแปดนะครับแล้วก็การซื้อเลขเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีครับความรักคนโสดไม่ดีเลยระวังรักเขาข้างเดียวคนมีคู่ระวังมีปากเสียงนะครับการทำบุญเสริมดวงครับให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาและถวายน้ำดื่มนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ